สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าของสบู่แบรนด์ดังเปน้องอาเธอร์ รับขวัญหลานหนึ่งล้านบาทสำหรับคุณบุ๋มดาราและพิธีกร และยังเป็นประธานมูลนิธิองค์กรทำดี ที่ตอนนี้เธอได้คลอดลูกชายคนเล็กน้องอาเธอร์แล้ว และแม่บุ๋มก็ได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่น ขณะที่ให้นมน้องอาเธอร์ โดยมีพี่ทั้งสองช่วยกันป้อน โดยเฉพาะพี่ๆน้องอันดามันและน้องอเล็กที่กลายเป็นพี่ชายสายละมุนกำลังอุ้มน้องอาเธอร์ เป็นภาพที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลยล่ะค่ะ และคงจะจำกันได้นะคะสำหรับสโลแกนสบู่ยี่ห้อชื่อดัง อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี ซึ่งคุ้นหูกันอยู่ตลอด โดยมีคุณบุ๋มปนัดดาเป็นพรีเซนเตอร์มานานหลายปี และมีสติกเกอร์โฆษณาติดอยู่ข้างรถโดยสารประจำหลายทาง ล่าสุดคุณบุ๋มได้โพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ระบุว่า ขอขอบคุณคุณชาย เจ้าของสบู่เบนเน็ตที่มอบเงินรับขวัญน้องอาเธอร์ หนึ่งล้านบาทค่ะ มีทุนขอสาวแล้วลูก งานนี้เรียกได้ว่านอกจากจะจ้างเป็นพรีเซนเตอร์อย่างยาวนานแล้ว ยังเป็นสายเปย์แบบสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อาทิพรีเซนเตอร์ของแท้ไปแล้วเป็นเลยไม่มีปลด ขอบคุณเจ้าของผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยค่ะ ใช้มาตั้งแต่แม่ มาเรา แล้วลามไปถึงลูกชายแล้วค่ะ เบนเน็ตใช้ดีมากๆ ใช้เป็นประจำเลยค่ะ ยาวนานยืนยง หนูใช้มาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตจำสโลแกนนี้ได้เลย แม่บุ๋มโชคดีจังเลยยินดีด้วยนะ